สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลนะครับคอลัมน์นี้อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันพุธที่3เดือนเมษายนปีพุทธศักราช2567นะครับ ให้ชื่อว่าทักซิโนมิกคนชั่วมีอำนาจประเทศชาติวิบัติ เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คุณรุ่งเรืองบอกว่า ดิจิตอลวอลเล็ต กับ Entertainment Complex ทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเรียกร้องเหลือเกินต้องการเหลือเกิน ในขณะที่คนไทยส่วนใหญ่เขาไม่เห็นด้วยกับทั้งสองเรื่องนี้เลยนะครับ ทั้งสองเรื่องเนี่ยคนทั่วไปเชื่อว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำเพราะอะไร เพราะว่าการกลับมาของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรหลังจากที่ต้องหนีคดีโกงบ้านกินเมืองไปนานกว่า15ปี เป็นการกลับมาในจังหวะเดียวกันกับที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ขึ้นมามีอำนาจได้เป็นรัฐบาล และได้นายเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นพ่อค้าจากธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ขึ้นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย แล้วก็ถูกเชิดให้เป็นนายกรัฐมนตรีทั้งหมดเนี่ยมันคือการฟื้นคืนกลับมาของระบอบทักษิณอีกครั้งหนึ่งนะครับ คำว่าระบอบทักษิณเนี่ยในยุคที่พรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาลย้อนความกันไป ตอนนั้นทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงระหว่างปี 2544 ถึงปี 2599 ตอนนั้นระบอบทักษิณใช้นโยบายประชานิยมในการบริหารประเทศ แล้วในเวลาต่อมาเนี่ยก็ถูกขนานนามว่าเป็นทักซิโนมิกหรือประชานิยมแบบทักษิณ ซึ่งผลที่ตามมาเนี่ยส่งผลเสียหายอย่างใหญ่หลวง ก่อให้เกิดการทุจริต ก่อให้เกิดการคอร์รัปชัน แล้วก็มีการเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องอย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ได้ผลประโยชน์แท้จริงไม่ใช่ประชาชนครับแต่เป็นนักธุรกิจการเมือง แต่เป็นพ่อค้านายทุนแล้วก็เป็นบรรดาทุนใหญ่ทั้งหลายในประเทศนี้แหละครับ จะเห็นได้ว่าในสมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทยของทักษิณชินวัตรเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่อัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นเป้าหมายสำคัญ ซึ่งวิธีการตามแนวประชานิยมแบบทักษิณเนี่ยก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภายนอกด้วยการกระตุ้นการส่งออก การท่องเที่ยวและการดึงเอาเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศและอีกทางหนึ่งไปพร้อมๆกันคือการกระตุ้นจากภายในประเทศโดยเน้นไปที่คนยากจนระดับรากหญ้าโดยเฉพาะเกษตรกรและการช่วยเหลือผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมหรือที่เรียกกันว่า SME ทั้งพรรคไทยรักไทยและพรรคเพื่อไทยเนี่ยต่างก็ชูนโยบายหาเสียงเหมือนกันเลยนะครับว่าสร้างรายได้เพื่อแก้หนี้ให้กับประชาชนบนหลักการที่ว่าเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาส รัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่มีเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารประเทศเมื่อปีที่แล้ว ลำดับแรกก็คือการพักชำระหนี้ให้กับเกษตรกรรวมทั้งการแก้ไขหนี้นอกระบบให้กับประชาชนซึ่งถ้าหากว่า เราย้อนภาพกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2544 รัฐบาลไทยรักไทยเข้ามาบริหารประเทศก็ทำในลักษณะนี้แหละครับ เหมือนกันเลยคือการพักชำระหนี้ให้กับเกษตรกรรายย่อยแล้วก็แก้ไขหนี้นอกระบบเป็นลำดับแรกเพื่อใส่เม็ดเงินเข้าไปในระบบ ส่วนการกระตุ้นจากภายนอกเนี่ย เราจะเห็นภาพของเศรษฐาทวีสินที่ประกาศตัวว่าเป็น salesman number one หรือเบอร์หนึ่งของประเทศไทย เห็นภาพของเศรษฐาเนี่ยออกไปหาตลาด ออกไปดึงนักลงทุนอย่างที่เศรษฐาไปกล่าวปาฐกถาเอาไว้ที่โรงแรม Bangkok Marriott Hotel เดอะสุรวงศ์เมื่อปลายเดือนมีนาคม เศรษฐาบอกว่าไปเมืองนอกมา10 กว่าครั้งแล้วนะครับไปประกาศให้ชาวโลกเนี่ยเขารู้ว่าประเทศไทยเปิดแล้วเพื่อรองรับการลงทุน ไปเพื่อให้เกิดการกระตุ้นการลงทุนไปเพื่อยกระดับภาคอุตสาหกรรมทุกภาคส่วนของประเทศไทยทำให้เราเนี่ยมีกินมีใช้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น คุณรุ่งเรืองบอกว่าอย่างนี้ครับ ภาพใหญ่จริงๆเนี่ยคือระบอบทักษิณ ที่ใช้วิธีการบริหารประเทศตามแนวประชานิยมแบบทักษิณ เน้นบทบาทของภาครัฐด้วยการแทรกแซงกลไกตลาดทุกระดับ และก็มุ่งเน้นนโยบายการคลังมากกว่านโยบายการเงิน ซึ่งจะเห็นได้จากรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินในขณะนี้แหละครับที่กำลังเปิดศึกแบบไกลๆนะครับกับเศรษฐพุทธสุทธิวาทนฤพุทธซึ่งเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เปิดศึกเรื่องของดอกเบี้ยนโยบายนั่นแหละครับเศรษฐาเนี่ยต้องการให้มีการปรับลดขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยยังคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ตามเดิมคืออยู่ที่ร้อยละ 2.50 เศรษฐาต้องการให้ธนาคารแห่งประเทศไทยลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมาเพื่อจูงใจให้นักลงทุนเนี่ยกู้เงินมาลงทุนให้มากขึ้น ซึ่งโดยหลักการทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับ เมื่อมีการลงทุนมากขึ้นก็จะก่อให้เกิดการกระตุ้นทางเศรษฐกิจผ่านภาคการผลิตและการบริโภค กรณีนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเศรษฐาพูดเหมือนแผ่นเสียงตกร่องอยู่ตลอดเวลา ว่าเศรษฐกิจไทยอยู่ในสถานการณ์วิกฤตและจำเป็นต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยทั้งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยืนยันมาตลอดนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยยังไม่วิกฤตหรอกครับและยังไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่จะต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยณเวลานี้นะครับ เศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธได้บอกว่าถ้าลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อจะไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย ก็ต้องมาผ่านการบริโภคกับการลงทุน แต่การบริโภคจริงๆของเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับการบริโภคที่ผ่านมาเติบโตในอัตราที่สูงแทบจะเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียว ถึงแม้ว่าลดดอกเบี้ยไปแล้วเนี่ยจะไปหวังว่ามันจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการเพิ่มการบริโภคเนี่ย คงไม่มากขนาดนั้นหรอกครับ นี่คือคำพูดของเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธนะครับ คุณรุ่งเรืองบอกว่าทำไปทำมาแล้วเนี่ยอย่างที่ได้เกริ่นหัวไว้ตอนต้นเรื่องของ Digital Wallet กับเรื่องของ Entertainment Complex ที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเรียกร้องและแสดงความต้องการเนี่ย เพื่ออะไรครับ เพื่อเงิน ตัวเดียวเท่านั้นเอง ตามระบอบทักษิณที่ต้องการขับเคลื่อนด้วยระบอบทักษิโนมิกส่วนเงินจะได้มาด้วยวิธีการไหนก็แล้วแต่ไม่สนใจครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินสีขาวหรือเงินสีเทาก็ตามหรือจะมีผลกระทบต่อสังคมอย่างไรก็ตามไม่สำคัญ เงินกู้ 500,000 ล้านบาทเพื่อนำมาแจกตามโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย ท้ายที่สุดก็คือคนไทยทุกคนจะต้องกลายเป็นผู้แบกรับภาระในการใช้หนี้ ส่วน Entertainment Complex ก็มีแต่พวกนายทุนเท่านั้นแหละครับที่จะได้ประโยชน์กัน แต่ความเลวร้ายที่จะเกิดเนี่ยมันตกอยู่กับประชาชนและก็ตกอยู่กับประเทศชาติในอนาคตนะครับ Entertainment Complex คุณรุ่งเรืองบอกว่าคือมรดกบาปที่ถูกทิ้งคาเอาไว้ตั้งแต่ปี 2548 ในสมัยที่นายทักษิณชินวัตรเป็นรัฐบาล โดยรัฐบาลในเศรษฐาทวีสินเนี่ยนำเอาเรื่องเก่าๆกลับมาทำพิธีกรรมใหม่ซะเพื่อเป็นการสนองประชานิยมแบบทักษิณเท่านั้นเองแหละครับ